สวัสดีครับผม ผมอู่ช่างนงค์ กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับ ช่องที่ทำเกี่ยวกับระบบไฟของรถยนต์นะครับ หากท่านชื่นชอบในคลิปนะครับ ผมก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางอู่ ทางช่อง ได้ทำคลิปดีๆ มีสาระให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำเป็นคลิปแนะนำนะครับ ในการ เดินเพิ่มกระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้ จะเป็นแบบตัวเดียวนะครับ ก็คือ เป็นไม่มีลูกนะครับ การเดินจะมีสองแบบนะครับสำหรับ วันนี้เอาแบบแรกก็คือแบบไม่มีลูกนะครับ จะมีแม่ control ข้างเดียวนะครับ สำหรับวิธีการเดินนะครับ ผมก็จะทำเป็นแผงวงจรให้ชมกันนะครับ ก็คือนะครับเราจะใช้รีเลย์บอสนะครับ ซึ่งรีเลย์บอสนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้าขานะครับ จะมีตัวหนังสือเขียนไว้กำกับทุกขานะครับ และจะมีลักษณะที่เหมือนกับรูปที่ผมเขียนนะครับ ขั้วสามสิบนะครับสามสิบนี่ครับ จะเป็น ไฟแบตนะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ยี่สิบแอมป์นะครับ ส่วนขั้วแปดสิบหกนะครับ จะเป็นไฟ ไอ จี หรือไฟเปิดสวิตช์นะครับ ส่วน ขั้วแปดสิบห้านะครับ ก็จะเป็นกาวหรือสายดินนะครับ ที่เราเรียกเรียกกันสายดินครับ สำหรับขั้วแปดสิบเจ็ดนะครับ ขาออกจะมีด้วยกันสองขานะครับ สองขานี้ก็คือขั้วเดียวกันนะครับผม ขานี้จะมีไฟสิบสองโวลต์ออกเมื่อนะครับ เราเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็มีกาวครบวงจรนะครับ รีเลย์จะ on นะครับ รีเลย์ทำงานนะครับทำให้มีไฟไปยัง สวิตช์มอเตอร์นะครับ นี่นะครับ สวิตช์ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นขาที่สามนะครับ หลักที่สามนะครับ เราจะนับจากฝั่งไหนก็ได้นะครับผมนี่นะครับ อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ขาที่สามจะมี ไฟสิบสองโวลต์ที่ผ่านรีเลย์ผ่านฟิวส์มาเรียบร้อยนะครับ มารอที่ขาที่สามนะครับ ส่วนขาที่สองกับขาที่สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกาวทั้งสองเส้นนะครับ รวมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะเป็นกาวนะครับ ส่วน หลักที่หนึ่งกับหลักที่ห้านะครับ ก็จะไปยังมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ เวลาเรากดนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจาก ไฟกาวนะครับ ตามการ trig ของ ตัวสวิตช์มันนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ กับการเดิน กระจกไฟฟ้านะครับ บางท่านนะครับรถไม่มีกระจกไฟฟ้าอยากเพิ่มนะครับ ก็ลองทำตาม คลิป และไดแกรมผมลองดูนะครับทำไม่ยากนะครับผม จะเขียนไว้ให้ชัดเจนนะครับสำหรับสวิตช์พวกนี้เป็นสวิตช์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะเขียนวงจรนะครับ เดินแม่ลูกนะครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกแม่ลูกนะครับ เพราะว่านี่ control ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้มีแม่มีลูกนะครับ แต่ถ้าเดินแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีลูกนะครับ เป็นเป็นแม่ตัวเดียว control ได้ตัวเดียวครับผม หวังว่าคลิปที่ผมทำไปคงมีสาระ กับท่านที่รับชมครับ สำหรับผมช่างนงขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม